สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม มาพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแม็กพาลงทะเลอีกแล้วครับผม มื้อนี้ได้สองสหาย หอยสองสหายพี่น้อง นี่หอยคราง แล้วก็หอยเชลล์ครับผม หอยครางแล้วก็หอยเชลล์ โอ้ย เป็นตาแซ่บขนาดพี่น้อง เป็นจังซี่ครับผม <laughs> หลุด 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 พุ้นน่ะ เป็นจังซี่เลยทางในไหมพี่น้อง โอ้ ใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด คักขนาด โอ้ย มาพี่นะ แซ่บๆ นำบ่าวแม็กทางไกล ทางไกลครับ เอาหอยครางก่อนพี่น้อง พุ้นน่ะ เป็นไงครับผม โอ้ ตัวใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย บ่าวแม็กมักจังซี่เด้อครับผม มักแบบสุกๆ จักหน่อยครับ แซ่บบักคัก เนื้อหวานจ้วยๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ พุ้นน่ะ เอาสองตัว สองตัวครับ โอ้ย น้ำจิ้มต้องเข้าแล้ว นี่พี่น้อง ซวบลงไป หอยครางครับผม มา มา อื้อหือ เนื้อแน่นดีขนาดพี่น้อง นี่เป็นหอยเชลล์ครับ หอยเชลล์เอาไปลวก ลวกคือกันกับหอยแครงแหละพี่น้อง นี่ โอ้ย โอ้ น้ำจิ้มเฮาแหม เด็ดขนาด เบิ่งอันนี้โตใส่ใหญ่ครับผมนี่ โอ้ย เบิ่งครับ มา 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 เบิ่งติล่ะ จุลงไปครับ โอ้โห ฟังเสียงพี่น้อง แก้มบักแตง ได้มาบักหลายเลยพี่น้อง พอดีบ่าวแม็กอยู่ใกล้ทะเลพี่น้อง เอามาจากท่าเรือใหม่ๆ เลยนี่ คิดอยากนะพี่น้อง ไปเห็นเพิ่นกำลังเอาลงพอดี กำลังเอาขึ้นจากเรือพอดี ว้าว จัดเลยครับผม เอาสามตัวโลดไปเลย คักๆ พุ้นนะ พุ้นนะ โอ้โห โอ้ มาครับ มา มา หอยเชลล์แซ่บคนละอย่างพี่น้อง รสชาติบอกบ่ถูกครับ แต่ว่าแซ่บ มันจะออกหวานๆ จักหน่อย นี่ ว้าว เข้าท่าครับ เอาเทื่อละสามละสามเลย มันจั่งคักพี่น้อง อุ้ย คำใหญ่ๆ ใส่น้ำจิ้มหลายๆ บัดนี้ น้ำจิ้มสูตรสาวออมพี่น้อง ซีฟู้ดครับ ต้องได้เอาส้อมจิ้มออกเอาพี่น้อง อาวุธลับ <laughs> พุ้นนะ โอ้ย แกะให้เบิ่งสิเลย จิ้มเอาเทื่อละหน่วยละหน่วยโลดบัด นี่ครับ โอ้ย อยากจิ้มยากจังเลย บางตัวก็จิ้มออกง่าย บางตัวก็ออกยากพี่น้อง นี่ เป็นพวงเลย นี่ โอ้ย หอยเชลล์เด้อนี่พี่น้อง หอมหวานรับประทานง่าย กึดกึดกึด พี่น้องเอ้ย หวานจ้วยๆ พุ้นนะ ตัวหอย <laughs> อ้วนขนาดเลย มีแต่ตัวอ้วนๆ ครับผม อันนี้พี่น้อง โอ้ ได้มาหม้อหนึ่งพี่น้อง บ้า คักพี่น้อง เอ้า มื้อนี้บ่าวแม็กขอลากันไปก่อนครับผม ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวแม็กกันเด้อครับผม อยู่ดีมีแฮงพี่น้อง นอนหลับให้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ